เมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จขึ้นครองราชย์กรุงศรีอยุธยาก็กลับคืนสู่ความสงบเรียบร้อย สมดังพระยานามว่าทรงธรรม พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ทรงทำนุบำรุงพระศาสนาให้รุ่งเรือง สถาปนาวัดวาอารามหลายแห่ง และส่งเสริมการศึกษาพระธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์ ทำให้พระพุทธศาสนากลับมาเป็นหลักชัยของแผ่นดินอย่างแท้จริง เหตุการณ์สำคัญที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ คือการค้นพบรอยพระพุทธบาทที่เมืองสระบุรี ในปีพุทธศักราช 2165 เมื่อพรานบุญผู้หนึ่งได้พบรอยเท้าขนาดใหญ่ บนแผ่นหินโดยบังเอิญ และกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ เมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงได้รับแจ้งเรื่องการค้นพบรอยพระพุทธบาท พระองค์มิได้ทรงเชื่อในทันที แต่ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยทางชลมารไปยังเมืองสระบุรี เพื่อทอดพระเนตรและพิสูจน์ด้วยพระองค์เอง พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ และพระมหาเถระผู้ทรงความรู้ในพระไตรปิฎก หลังจากทรงพิจารณาอย่างถี่ถ้วน และเป็นที่แน่พระทัยตามพุทธลักษณะที่ปรากฏในตำราว่าเป็นรอยพระพุทธบาทโดยแท้จริง สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ก็ทรงยินดีเป็นอย่างมาก จึงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้สร้างมณฑปยอดเดี่ยวสวมรอยพระพุทธบาทไว้ และสถาปนาเป็นมหาปูชนียสถาน พร้อมทั้งพระราชทานที่ดิน ให้ข้าทาสบริวารเพื่อดูแลรักษา พระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี จึงได้กลายเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งสยามประเทศนับแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนจากทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเดินทางมาเพื่อสักการบูชา ด้วยความเลื่อมใสและความศรัทธา นอกเหนือจากความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาแล้ว ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม การต่างประเทศและการค้าของกรุงศรีอยุธยาก็ยังคงความคึกคัก กรุงศรีอยุธยายังคงเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของภูมิภาค พระองค์ทรงดำเนินนโยบายเปิดกว้างทางการค้ากับชาติตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฮอลันดา ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตให้ตั้งสถานีการค้าและยังคงมีการติดต่อกับอังกฤษ รวมถึงยังคงความสัมพันธ์อันดีกับญี่ปุ่น ชุมชนชาวญี่ปุ่นในอยุธยามีบทบาทสำคัญ โดยเฉพาะกลุ่มทหารอาสาญี่ปุ่น ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการรบและมีอิทธิพลในราชสำนัก หัวหน้าชาวญี่ปุ่นได้รับความไว้วางพระทัยจากสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเป็นอย่างสูง จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นออกยาเสนาภิมุข มีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษาและกิจการทหารในราชสำนัก กองกำลังทหารอาสาชาวญี่ปุ่น ภายใต้การนำของออกยาเสนาภิมุข นับเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ราชบัลลังก์ แม้รัชสมัยของพระองค์จะเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง แต่ในช่วงปลายรัชกาลเมื่อพระองค์เริ่มมีพระชนมายุสูงขึ้น ความขัดแย้งก็เริ่มก่อตัว โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการสืบราชสมบัติ พระราชโอรสของพระองค์คือเจ้าฟ้าชายเชษฐา และเจ้าฟ้าชายอาทิตยวงศ์ยังทรงพระเยาว์ ซึ่งสร้างความกังวลของการสืบทอดราชบัลลังก์ในอนาคต ในขณะเดียวกัน ขุนนางผู้มีอำนาจและบารมีสูงอย่าง ออกยากลาโหมสุริยวงศ์ซึ่งมีความสามารถทั้งด้านการรบและการบริหาร ก็เริ่มมีบทบาทโดดเด่นขึ้นในราชสำนัก และได้รับความไว้วางพระทัยจากสมเด็จพระเจ้าธมธรรมเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสมเด็จพระเจ้าธมธรรมทรงพระประชวรหนัก อาการของพระองค์ทรุดลงเป็นลำดับ สร้างความวิตกกังวลไปทั่วทั้งราชสำนัก พระองค์ทรงห่วงใยในราชบัลลังก์และพระราชโอรสที่ยังทรงพระเยาว์อย่างยิ่ง จึงมีพระราชดำริที่จะแต่งตั้งผู้ดูแลราชการแผ่นดินแทนพระองค์ และประคับประคองพระราชโอรสเพื่อความมั่นคงของแผ่นดิน สถานการณ์ในราชสำนักเริ่มตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด กลุ่มขุนนางต่างก็มีแนวคิดและความมุ่งหวังที่แตกต่างกันไปเกี่ยวกับการสืบราชสมบัติ บางกลุ่มสนับสนุนพระราชโอรสโดยตรงตามพระราชประสงค์เดิม ในขณะที่บางกลุ่มอาจมองเห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงอำนาจครั้งใหญ่ เพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง